ผิวสวยหน้าใสไร้สิวไร้ฝ้าครับ ผลิตผลิตภัณฑ์พาลีครับ สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เน้นเจาะวิ่งรูดครับ มือ มือก้อนนะก็เข้าไปเจ็ดเจ็ดนะครับ เข้าเจ็ดครับ ลาวพัฒนาเด่นมือนี้ครับ สองเจ็ดห้าครับ สามตัวเป็นสองเป็นเจ็ดเป็นห้าครับ วิ่งรูดตัวเดียวเป็น โอวิ่งรูดสองตัวสองกับเจ็ดครับ เน้นๆสองเจ็ดครับ ถ้าสอง สองตัวสองเจ็ดตัวเดียวเน้นๆเลยครับ สองครับ มือนี้เน้นสองครับ ตัวเจาะครับ สองเจ็ดสองห้า เจ็ดห้าสองสี่เจ็ดสามห้าหกครับ มักสองเจ็ดก็ห้าหกครับมือนี้ มักเป็นพิเศษเลยครับสองเจ็ดห้าหก สามตัวครับ สองเจ็ดห้าสองสองเจ็ด เจ็ดห้าหกครับ สองเจ็ดห้าสองสองเจ็ดเจ็ดห้าหก เน้นครับ เน้นสองเจ็ดครับ ระวังห้าเจ็ดสองห้าครับ เน้นๆเลยครับสองเจ็ดห้าเจ็ดครับ ระวังสองหาครับ มังมักกับห้าหกอีกตัวหนึ่งครับสองเจ็ดก็ห้าหกครับ ครับ แนวทางกับมีเขามีหลุดนะครับเบื้องแรกกับโปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามีเลขมักเลขชอบมาตรงกันกระจัดถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ มื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้เฮงๆปังๆทุกๆท่านเด้อครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ